ตัวนี้รุ่นอะไรใส่ได้บ้างครับพี่
เวฟ110i แล้วก็ 125i มีหลายปีนะ ไปเลือกที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลย ปีที่เราต้องการอยู่ในตะกร้าหน้าคลิปแล้วนะครับ รุ่นนี้นี่ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ลายเรียบๆง่าย ๆ ออกแบบมาให้เราล้างชุดสีได้ง่ายนะครับ มี ระยะมือเราแทรกซอกสอดเข้าไปได้ง่าย มี 3 ชิ้นนะครับ ประกอบกันด้านข้าง2นะครับ ตรงกลางหนึ่งประแจแหวนข้างปากตายมาไข ให้มันติดเป็นชิ้นเดียว เอาไขควงมายึดติดนะครับ มีบูทรองมาให้ครบจบหมดทุกอย่าง มียางอุดรู สี power coat พ่นเป็นสีดำเป็นเม็ดทราย สวยๆเลยเกรดโรงงาน เหล็กดีมีมาตรฐานมีรับประกัน มีจัดส่งฟรีให้ด้วย ใครกำลังอยากจะหาเอาไปใส่รถของเราเนี่ย แนะนำเลยรุ่นนี้ราคาถูกแต่ใส่ออกมารถเท่รถแพงแบบนี้ กดดูได้เลยราคาโปรโมชั่นที่ตะกร้าหน้าคลิปแปะไว้ให้แล้ว